สวัสดีครับผมกบ Finish Car นะครับวันนี้เรามี MG HS นะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับปี 2021 นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆชมครับว่าเจ้า MG HS คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเจ้าของใช้แค่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับรถบางเดิมทั้งคันนะครับคันนี้เราขอเปิดราคาที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับเพื่อนคนไหนสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 084-678-5231 ผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายนะครับ โอเคก่อนรับชมเจ้า MG HS คันนี้นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่อง YouTube Finish Car นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับเวลาเรามีรถเข้ามารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ แล้วฝากกดติดตามเพจ Finish Car ด้วยนะครับเวลามีโพสต์ขายรายละเอียดแล้วก็อัปเดตว่ารถยังอยู่ไม่อยู่นะครับโอเคนะครับเรามารับชมรีวิวกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับตัว MG HS รุ่นท็อปนะครับมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับ2ชุดแบบนี้นะครับ มีเคสใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพสีโดยรวมรอบคันกันนะครับผม ต้องบอกว่าคันนี้สีตีไปประมาณ 90% เลยนะครับสภาพสีเงางามนะครับ นี่นะครับทั้งคันเลยเดี๋ยวลองเดินให้ดูกันนะครับ ด้านหลังนะครับแต่จะมีส่วนตัวสปอยเลอร์นะครับสีมันจะออกด้านๆนิดนึง นะครับสปอยเลอร์หลัง แล้วก็สปอยเลอร์หลังเขามี2ชิ้นมีด้านบนด้วยนะครับ ก็สีด้านอาจจะต้องเก็บสีใหม่นะครับ ส่วนสีตาม ชิ้นงานต่างๆนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ถือว่าสภาพยังสวยอยู่นะครับ ใช่ไหมครับ มาดูด้านหน้าเราจะมีสเกิร์ตให้นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับแล้วก็มีไฟ LED Daytime Running Light นะครับ เป็นใต้ลูกไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูกันนะครับ นี่นะครับไฟหน้านะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นไฟฮาโลเจนนะครับสีส้มนะครับ มาดูที่ด้านหน้ากระจังหน้านะครับ เป็น โลโก้ MG นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ใต้โลโก้เขาจะมีตัวกล้องนะครับเป็นกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็กระจกมีไฟเลี้ยว LED นะครับ ใต้กระจกเขาจะมีกล้องเวลาเขา เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เขาก็จะมีภาพฉายมาด้านข้างนะครับ ให้เรามองเห็นรถ ด้านข้างได้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูออปชันรอบคันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ด้านบนเลยนะครับ เริ่มต้นด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัว rack หลังคานะครับ แล้วก็มี ซันรูฟนะครับ panoramic sunroof นะครับ ยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูกันนะครับ ติดตั้งคิ้วกันสาดนะครับ 4 ชิ้นนะครับ ให้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ rack หลังคา มีสปอยเลอร์ 2 ชั้นนะครับ ที่ติดตั้งมาแต่สีไม่สวยนะครับสปอยเลอร์ มีแดดเลียหน่อยนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง นะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ ท่อจริงนะครับ ท่อคู่แล้วก็ มีตัวไฟทับทิมนะครับ ตรงนี้ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ แล้วก็มีการ์ดกันสะเทือนด้านหลังนะครับ สีบรอนซ์เงิน โอเคนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูที่ ยางกับล้อแม็กดูนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ปี 2022 นะครับ ถือว่ายางสภาพดอกยางยังสวยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ให้มาจากโรงงานนะครับ เป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ สเปคยางอยู่ที่ 235/50 แล้วก็ R18 นะครับแจเขาก็จะมี keyless 2 ชุดนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มเปิด central lock นะครับ กระจกก็จะพับเองอัตโนมัตินะครับ เวลา กดล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู นี่นะครับ กระจกเขาจะเปิดเองนะครับ เปิดปิด เราเข้ามาดูภายในกันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยโหออกแบบได้สวยงามมากนะครับ เหมือนรถสไตล์ยุโรปเลยนะครับ เริ่มจากที่แผงประตูก่อนนะครับ ตัดเป็นโทนสีดำกับสี เหมือนสีแดงมะเหมี่ยวนะครับ แล้วก็มีตัว ปรับกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวกระจกทั้ง 4 บานขึ้นลงนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกจะอยู่ที่มือเปิดนะครับ มีลำโพงด้วยนะครับ ตัวนี้ลำโพงจะอยู่ที่ตรงกระจกหูช้างนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ มีลำโพงนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ด้านเบาะคู่หน้านะครับเขาออกแบบมาสวยมากเลยนะครับ เป็นเหมือนเบาะรถแข่งเลยนะครับ มีแอร์แบ็กแล้วก็ มีตัวปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางนะครับ มีขึ้นลงแล้วก็ลงล่างนะครับ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับพนักพิงหลังนะครับ แล้วก็มีตัวดันเบาะดันหลังด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะเขาออกแบบสวยนะครับ มีตัวนี้จะเป็นเหมือนผ้า Alcantara นะครับ แล้วก็เย็บเป็นหนัง PU นะครับ เดินด้ายแดงนะครับ เป็นแบบเบาะ two-tone นะครับ มีปีกแล้วก็ มีเดินเป็นช่องนะครับ สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันต่อ นี่นะครับ ตอนนี้ขณะที่รีวิวนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 93,157 กิโลนะครับ หน้าปัดเขาก็จะมีหลายสีหลาย color มากนะครับ สวยดีนะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวพวงมาลัยก่อนนะครับ ก้านพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ ก็หุ้มด้วยหนังนะครับ มีรูระบายนะครับ แล้วก็มีปุ่มตัวนี้สวยดีนะครับ จะเป็นตัวโหมด Super Sport นะครับ เอาไว้เร่งแซงนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟังก์ชันนะครับที่ใช้พูดนะครับคำสั่งเสียง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว command นะครับ ตัวเลื่อนปุ่มคำสั่ง นะครับ แล้วก็ มาที่ด้านนี้จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็มีตัวบลูทูธรับสายวางสายนะครับ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยเขาจะมีตัว Paddle Shift นะครับ เป็นตัวปรับเกียร์ขึ้นลงนะครับ เจ้า MG เนี่ยตัว ไฟหน้ากับ ก้านปัดไฟก้านปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะสลับกันกับรถญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่เคยใช้งานก็น่าจะทราบกันดีนะครับ แล้วก็ตัว ช่องแอร์นะครับเขาจะเป็นแบบใบพัดไอพ่นเครื่องบินนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ Jet Black แล้วก็มีขอบเป็นสีเงินเหมือนกับ ไทเทเนียมนะครับ สวยดีนะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแบบสีเงินไทเทเนียมนะครับ ผมสังเกตนะครับ ตัวคอนโซลหรือว่าเป็นแผงประตูนะครับ เขาจะบุด้วยวัสดุแบบเป็นหนังหุ้มนะครับ แล้วก็มี แต่ละอย่างก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ตัวคอนโซลเขาก็จะเป็นหนังหุ้มแล้วก็เดินด้ายนะครับ มีขอบ สีเงินสวยดีนะครับ โอ้โหรถแบบสเปคแบบออกห้างเป็นล้านนะครับ ล้านกว่านะครับ ขายในราคา 399,000 นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ไปดูที่ตัวหน้าจอกลางนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับ ประมาณ 10-11 นิ้วได้นะครับ เรามาลองเล่นระบบเสียงกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ FM นะครับ กลับไปที่เมนู Home นะครับ ก็จะมีตัวแผนที่ของ TomTom นะครับ นี่ เราสามารถป้อนที่อยู่แล้วก็ เดินทางไปได้สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องมานั่งเปิดในมือถือเราดูจอเล็กกันนะครับ นี่ได้ดูจอใหญ่เลย ก็ไล่ลงมาดูด้านล่างตรง ใต้จอนะครับ ก็ยังมีช่องแอร์นะครับ ขนาดใหญ่เลยครับ ซ้ายขวานะครับ ผมว่าคันนี้แอร์เย็นมากเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเย็นทั่วห้องโดยสารเร็วนะครับ แล้วก็เขาจะมาซ่อนตัวระบบปรับอากาศจะอยู่ใต้ช่องแอร์นะครับ จะเป็นเหมือนวัสดุ piano black นะครับ มีแถบเงินนะครับ สวยดีนะครับเดี๋ยวลอง มีปรับอุณหภูมิมันก็จะขึ้นมาแสดงผลที่หน้าจอใหญ่ ตัวนี้นะครับ ก็มาดูที่คันเกียร์นะครับ คันเกียร์ก็จะหุ้มหัวหนังนะครับ แล้วก็ เป็นเกียร์แบบสไลด์นะครับ มีโหมดค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถปรับโหมดได้เนาะมันก็จะมาขึ้น sport mode ที่หน้าจอ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กด sport mode นะครับ custom mode ได้นะครับ แล้วก็มีตัว 360 องศานะครับ เป็นกล้องนะครับ กดดูนะครับ เวลาเราจะขับเข้าที่จอดหรือว่า เราจะเดินหน้าถอยหลังเงี้ยครับ มันก็จะสามารถกดโหมด 360 องศาดูได้ Around View Monitor นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มลงทางลาดชันนะครับ มี Auto Hold นะครับ ใช้เวลารถติดนะครับ แล้วก็มี parking นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะสามารถเปิดตัวฝากระโปรงท้ายจากด้านในได้นะครับ มีช่องเก็บ เหรียญแล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีตัวต่อซ็อกเก็ตด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสไลด์ที่เก็บ แก้วน้ำนะครับ ที่วางแก้วน้ำก็พนักพิงแขนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีช่องมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือด้วยนะครับ โอเคผมว่าไฮไลท์ของเจ้า HS เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ มันจะมีตัวนี้เลยนะครับ ตัว Panoramic Sunroof นะครับ แล้วก็เขาจะติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะครับ ประมาณ 40% นะครับ ของฟิล์มเซรามิกกาเซียนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ ชมกันเลยนะครับ อันนี้เปิดม่านนะครับ แล้วก็เปิดตัวกระจก ซันรูฟ เป็นแบบออโต้นะครับนี่ครับ โอเค เหมือนกับมี step ที่เขา สามารถยกกระดกได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับลอง นี่นะครับเขาจะยกกระดกด้านท้ายนะครับ เปิดไว้นะครับ นี่นะครับโอเค แค่ด้านหน้านี่ถือว่าออปชันฟังก์ชันเยอะมากนะครับเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู เบาะแถว2กันนะครับ มาดูเบาะแถว2กันนะครับ มี ที่พักแขนสวยดีนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งดูนะครับ ว่าพื้นที่ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับเบาะแถว2โอ้โห ถือว่ากว้างมากนะครับ ดูดิครับ หัวเข่ายังเหลือค่อนข้างเยอะเลยเกือบ นี่นะครับหนึ่งแบบ หนึ่งฝ่ามือได้เลยนะครับ ผมชอบตัวเบาะหน้ามากเลยนะครับเขาออกแบบดีไซน์สวยมากเหมือน bucket seat เหมือนพวกรถแข่งนะครับ นี่นะครับ ตรงมือจับเขาก็จะมีไฟให้นะครับ แล้วก็ลงมาดูก็จะเจอแอร์ตอนหลังนะครับ ดีเลยนะครับ นั่งข้างหลังแอร์ก็จะเย็นเร็วนะครับ ชอบดีไซน์เบาะเขาก็จะเหมือนด้านหน้านะครับล้อกันเหมือนด้านหน้าเลย นี่นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีไฟที่จับแขนนะครับ มาดูตัวที่พักแขนนะครับ ก็จะหุ้มหนังเดินด้ายแดงนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุแบบ สวยอ่ะเหมือนกับสีเงินๆนะครับ มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ มีตัวที่แบบว่าปรับเปลี่ยนขยายล็อกแก้วนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกแก้วได้เดี๋ยวลองปิดดูนะครับ โอเคปิดแล้วก็สามารถนั่งได้3คนเลยนะครับ มีหัวหมอน3อันนะครับ แล้วก็มีตัว พับเบาะลงนะครับ เดี๋ยวลองพับดูนะครับ 60-40 นะครับ โอ้ พับแล้วราบเลยนะครับกับด้านหลังนะครับ ทำให้เพิ่มพื้นที่ขนสัมภาระได้สะดวกสบายมากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวลองพับเรียบเลยนะครับสองฝั่ง นี่นะครับโห พับเรียบแล้วนะครับ ทำเป็นที่นอนเล่นได้เลยนะครับพาลูกๆครอบครัวไป แคมปิ้งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเป็นปุ่มไฟฟ้านะครับเปิด ประตูหลังแบบไฟฟ้านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับ นี่นะครับพับเรียบแล้วก็ กว้างมากเลยนะครับ โหอย่างนี้สบายมีช่องเก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับเป็นช่องไม่ลึกมากนะครับตื้นๆ2ช่องนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บล้อยางอะไหล่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ โหต้องบอกว่าคันนี้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างจริงๆนะครับ แล้วก็มีไฟ ส่องสว่างให้ด้วยนะครับ โอเค เราไปดูที่ห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวระบบไฟฟ้านะครับ ปิดแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องยนต์ก็มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เป็นโช้คอัพคู่นะครับเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ
เครื่องยนต์
นี่นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับ คันหน้าสวยเลยนะครับพวกน็อตนี่ไม่มีการแกะเลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนเมื่อเดือน6นะครับปี67ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สภาพสวยๆนะครับแล้วก็รถเดิมมากเลขไมล์ 93,000 กิโลนะครับ โอเคนะครับเราก็รีวิวกันพอสังเขปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับออปชั่นฟังก์ชันเยอะจริงๆนะครับ ไม่สามารถพูดหมดได้นะครับเพื่อนๆใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของ MG คันนี้นะครับ เราขอเปิดราคาที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่ายินดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนนะครับสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0846785231 นะครับผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายนะครับโอเคอย่างนั้นวันนี้เราลากันไปก่อนครับ